สามสินค้าแบรนด์เนมสุดแปลกที่กลับขายได้อย่างมหาศาล มีอะไรกันบ้างวันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ Holaaa สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ช่องที่จะอัปเดตเกี่ยวกับแฟชั่นแบรนด์เนมให้กับคุณ เพื่อที่คุณจะได้มีข่าวสารข้อมูลและไม่ตัดสินใจพลาดเวลาซื้อของแบรนด์เนมค่ะ วันนี้โมสจะพาไปดู สาม สินค้าแบรนด์เนมสุดแปลกนะคะ ที่บอกได้เลยว่าเห็นแล้วต้องร้องฮึอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเยอะมากนะ แต่วันนี้เนี่ยยกมาให้ดู สาม ชิ้นดังๆนะคะ ชิ้นแรกเลยก็คือกระเป๋าจาก Balenciaga ค่ะ ก็คือเจ้ากระเป๋าถุงกระสอบใบนี้นี่เอง Holaaa หลายคนอาจจะเคยเห็นนะคะ เจ้ากระเป๋า Balenciaga ถุงกระสอบหรือบางคนก็เรียกว่าถุงสายรุ้งใบนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยก็นึกถึงถุงกระสอบสำเพ็งบ้านเราเลย แต่ว่าไม่ได้นะ ราคาก็ไม่ใช่จะแบบว่าถูกๆนะทุกคน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยแบมแบม ก็อตเซเว่นก็ยังถือมาใช้เป็นใบสุดโปรดของเขาอีกด้วย ใครที่อยากจะแบบเป็นลูกคุณหนูแต่ไม่อยากโชว์ฐานะนะคะ ก็ถือใบนี้แบบเนียนๆไปได้เลย Holaaa และชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเคยเป็นกระแสโด่งดังขึ้นมาช่วงนึงค่ะ ก็คือแหวนจากแบรนด์ Ambush นะคะแล้วก็เป็นแหวนที่ทำออกมาเป็นรูปทรงของที่รัดสายไฟค่ะ กับแหวนวงนี้เลยไปดูกันค่ะ แหวนวงนี้นะคะ เป็นแหวนจากแบรนด์ Ambush นะคะ ซึ่งทำออกมาหน้าตาเหมือนกับสายเคเบิลที่เอาไว้รัดสายไฟเลยทีเดียว มีทั้งแบบสายยาวสายสั้น แล้วก็มีเป็นหลายสีด้วยนะทุกคน สีฟ้าสีเหลืองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการกระจายออกมาเป็นเครื่องประดับอื่นๆ ไม่ใช่แค่แหวนนะคะ มีทั้งสร้อยข้อมือ มีทั้งแหวนคู่ที่สามารถใส่ได้สองนิ้วในคราวเดียวแล้วก็รวมไปถึงต่างหูด้วยค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะดีไซเนอร์เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นดีไซเนอร์ที่มีความครีเอทีฟมากๆนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็มีการ collab กับแบรนด์ Dior ด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันว่าผลงานออกมาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวโมสเอามาแชร์ให้ฟังในช่องนี้แน่นอน ใครไม่อยากพลาดนะคะก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ก่อนได้เลย ถึงแม้เจ้าแหวนตัวนี้นะคะจะหน้าตาแบบว่าคล้ายๆกับสายเคเบิลรัดสายไฟนะคะ แล้วก็มีคนเอามาทำเป็นมีมล้อเลียนกันเยอะแยะมากเลยในช่วงนั้นนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเครื่องประดับลายนี้นะขายดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งเอเชีย หรือว่าในฝั่งของยุโรปค่ะ Holaaa สำหรับชิ้นนี้นะคะมาจากแบรนด์ saint laurent ค่ะ แบรนด์นี้นะคะเขาก็มีสินค้าสุดแปลกอยู่อย่างหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องแบบว้าวแน่นอนเลย หลายคนต้องไม่เชื่อแน่เลยนะคะว่าตัวแบรนด์ saint laurent เนี่ยเขามีตัวคอนดอมหรือว่าถุงยางอนามัยด้วยนะ ซึ่งลายนี้นะคะเขาก็เป็นสินค้าจากแบรนด์ saint laurent นะคะทำออกมามีบรรจุภัณฑ์เนี่ยหลากสี หลายลายกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งลายม้าลายที่เป็นลาย signature นะคะ แล้วก็มีลายสีทองนะคะ มีลายตารางนะคะ ให้ได้เลือกหลากหลายเลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว condom ของ saint laurent ตัวนี้นะคะ หายากมากๆเลยค่ะ ต้องไปซื้อที่ช็อปเท่านั้น แล้วก็มีเพียงแค่เป็นบางช็อปเท่านั้นด้วยค่ะ ใครที่อยากได้นะโมสจะแนะนำเลยว่าให้ไปดูช็อปที่ปารีสค่ะ เพราะว่าที่บาร์เซโลนาเนี่ยโมสลองไปดูมาแล้วแหละ อยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูกัน แต่ว่าของหมดค่ะ ทาง เอส เอ เขาก็เลยแนะนำว่าทางช็อปที่ปารีสเนี่ยจะมีของมากกว่า ใครสนใจก็ลองไปสอบถามดูได้นะสำหรับของแบรนด์เนมสุดแปลกนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน มีอีกเป็นหลายสิบหลายพันคอลเลกชันเลยก็ว่าได้ค่ะ ใครที่อยากดูเพิ่มนะคะ ก็พิมพ์มาได้เลยว่าของแปลกนะคะ เดี๋ยวโมสจะจัดการมาให้นะจัดมาเป็นอีกหนึ่ง episode แล้วแบบเอาให้แปลกกว่าเดิม เอาให้แบบว้าวกว่าเดิมอีกด้วยนะ อย่าลืมนะ ใครอยากดูพิมพ์มาเลยว่าของแปลก แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสด้วย แล้วก็แชร์เก็บเอาไว้ดูก็ได้นะ เผื่อวันไหนรู้สึกว่าเอออยากได้ของแปลกไปให้ของขวัญเพื่อนนะ แต่ว่าอยากจะให้มันดูมีความหรูหราไฮโซอยู่ก็กลับมาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย adios.